สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานสับปะรดภูแลนะคะ สับปะรดห้วยมุ่นนะคะ มีพริกเกลือมาด้วย เขาเรียกพริกเกลืออะไรนะ ไม่ชอบกินอ่ะ เขาเรียกพริกเกลือ เขาเรียกไอ้พริกเกลืออะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกอ่ะ แต่ไม่ชอบกิน ชอบกินเปล่าๆ จะกินชิ้นไหนดี เอาชิ้นไหน เอาชิ้นนี้ ชิ้นนี้ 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 จะกินชิ้นนี้ค่ะ
พี่เบอร์ เติมน้ำมันหน่อย
อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ เขาเรียกอะไรนะ พริกเกลืออะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก แต่ไม่ชอบกิน มันไม่แรง กินเปล่าๆ ก็อร่อยกว่า สับปะรด ไอ้สับปะรดภูแล สับปะรดห้วยมุ่น อร่อย แซ่บๆ อากาศร้อนกินเย็นๆ ชื่นใจค่ะ ก้านมันกินก็ อร่อย แต่มันไม่ค่อยจะกินบางคนชอบกินแกนนะสับปะรดอะ ทานด้วยกันนะครับพี่เพื่อน บางคนชอบกินแกนอะแต่นี่ไม่ชอบ นี่ว่ากินแล้วมันชาลิ้นอะ แกนนั่นอะ บางคนเขาก็ชอบกินนะ ว้าฮะ เอ้า ไม่ โอ้ย จิ้มแบบปรสไม่เข้า อ้าวไม้จิ้ม ได้ละ ไม่ชอบกินแกง หวานชื่นใจ ครับ วันนี้น้อยสับปะรด พอประมาณ กับปั้นมือ หัวประมาณกำปั้น อร่อย อร่อย ฮะกระปุกใช้ประโยชน์ได้อีกนะเนี่ย เอาไว้ใส่อะไรแช่อย่างอื่นได้อีกต้องเก็บกระปุกไว้ น่ะรีไซเคิลรีไซเคิล กระปุกใช้ต่อได้ค่ะ เก็บไว้ใส่ผลไม้ใส่อะไรแช่เย็นได้อีก ฝาปิดโอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วนะคะพอดีจะ มัวรอให้ทานหมดมันไม่ได้ค่ะเพราะนั่นเกณฑ์เพราะ ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปก่อนนะคะ นี่ก็พามาทานสับปะรดภูแลกันนะคะขอจบ ภูแลสับปะรดภูแลสับปะรดห้วยมุ่น ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะ ถ้ากินจะหมดกระปุกก็จะใช้เวลานานเกินไปเอาแค่นี้พอค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวมี คลิปต่อไป คลิปต่อไปน่าจะ ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปอะไร เยอะๆมีเยอะคลิปมีเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยออก วันนี้ว่าจะปล่อย อยู่ยังไม่รู้จะปล่อยคลิปอะไรมั่ง คลิปทำไม่เยอะอยู่ ทยอยปล่อยออก บ๊ายบายนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นทานอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ จะทานจนหมดก็ไม่ไหว <laughs> มันหลายนาทีเกิน เอาแค่นี้ก็พอค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ